สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลา รายงานผลการดำเนินงาน โครงการวันมหกรรมอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างงานและเส้นทางสู่อาชีพ แอท สงขลา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
คือเราต้องยอมรับว่าตอนนี้ เทรนด์ต่างๆของตลาดแรงงานเนี่ย ต้องมีเรื่องของ upskill นะครับ แล้วก็ upskill ก็คือเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การ reskill ก็ต้องมีนะครับ แต่โลกข้างหน้าเทรนด์ข้างหน้าเนี่ยมันต้อง multi skill เพราะมันต้องไป control ระบบ เอ ไอ ซึ่งจะเกิดขึ้นในตลาดแรงงาน เพราะฉะนั้นตราบใดที่ แรงงานของเรามี multi skill เนี่ย เรา โอกาสว่างงานแทบไม่มีเลยนะครับ
สรุปผลการจัดงานมหกรรมอาชีพและนัดพบแรงงานจังหวัดสงขลา ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วมงานจำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน เพศชาย แปดร้อยห้าสิบสอง คน เพศหญิง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า คน กิจกรรมสาธิตและฝึกอาชีพอิสระจำนวน สิบ อาชีพ มีผู้เข้ารับการฝึกจำนวน แปดร้อยสิบ คน ดังนี้ การทำปอเปี๊ยะทอด การทำน้ำสลัดเจ็ดสี การทำน้ำพริกสามสูตร การทำตะโก้แฟนซี การทำพุดดิ้งคัสตาร์ด บาริสต้า การเพ้นกระเป๋าผ้า การทำวิปครีม ดี ไอ วาย การทำดอกไม้ประดิษฐ์จากลวดกำมะหยี่ และการจัดสวนขวดขนาดจิ๋ว กิจกรรมการจัดแสดงนิทรรศการการเรียนรู้อาชีพเสมือนจริงและเส้นทางการเข้าสู่อาชีพจำนวน สี่สิบ บูธ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนิทรรศการอาชีพจำนวน หนึ่งพันสิบ คน ดังนี้ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลา กองพัฒนาระบบบริการจัดหางาน กรมการจัดหางาน กองส่งเสริมการมีงานทำ กรมการจัดหางาน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง สงขลา สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลา ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคห้า ศูนย์ส่งเสริมความปลอดภัยและอาชีวอนามัยภูมิภาคภาคใต้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคใต้ ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตเก้าสงขลา สำนักงานแรงงานจังหวัดสงขลา สำนักงานจัดหางานจังหวัดสตูล สำนักงานจัดหางานจังหวัดปัตตานี สำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลา สำนักงานจัดหางานจังหวัดนราธิวาส สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสงขลา ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคใต้ ศูนย์การศึกษาทวิภาคีเครือไทเทค วิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจ ทัณฑสถานหญิงสงขลา เรือนจำกลางสงขลา นวัตกรรมการจัดการขยะพลาสติก วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นวัตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลา การทอผ้าจากใยตาล เกษตรกรยุคใหม่ สำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา เปิดโลกนักลงทุน หุ้น และคริปโต บริษัทคิวบิกเทรดเดอร์จำกัด ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจากพืชท้องถิ่น มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง การจัดการอุตสาหกรรมการบินและการบริการ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โรงเรียนวิชาชีพสุขภาพสปาและความงาม Natural Soul ร้านเบอร์เกอร์สกูล ร้าน แปดสิบแปด ดีกรี ร้านสวนเก้าไร่ ร้านกะอ้อยยำแซบ ร้านกาแฟพันไทย และร้าน ซี พี ออ กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุ จากเทศบาลเมืองควนลัง กลุ่มเปราะบางผู้พิการจากโรงพยาบาลสงขลา กลุ่มเปราะบางผู้พิการจากกลุ่มผู้ปกครองเด็กออทิสติก กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านก้อยขนมซัง กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านผักอินทรีย์ กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกระเป๋าสานเชือกมัดฟาง กิจกรรมการบรรยายในหัวข้อ What is the future of work อาชีพสมัยใหม่ยุค เอ ไอ ครองเมือง มีผู้เข้าร่วมฟังบรรยาย และผู้เข้าร่วมฟังผ่านทางออนไลน์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน กิจกรรมรับลงทะเบียนไปทำงานต่างประเทศ มีผู้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ไปทำงานต่างประเทศจำนวน สิบเจ็ด คน และมีผู้เข้ารับการให้คำปรึกษาไปทำงานต่างประเทศจำนวน ห้าสิบห้า คน กิจกรรมรับลงทะเบียนสมัครงานสำหรับกลุ่มคนพิเศษ มีผู้พิการลงทะเบียนสมัครงานจำนวน หนึ่ง คน มีผู้สูงอายุลงทะเบียนสมัครงานจำนวน หนึ่ง คน และมีผู้รับบริการให้คำปรึกษาด้านอาชีพจำนวน แปด คนกิจกรรมนัดพบแรงงาน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คน กิจกรรมที่ให้บริการภายในงาน การรับสมัครงาน มีจำนวนนายจ้างและสถานประกอบการเข้าร่วมรับสมัครงานจำนวน แปดสิบสาม บริษัท ตำแหน่งงานว่างจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสาม ตำแหน่ง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ อัตรา มีจำนวนนายจ้างและสถานประกอบการฝากตำแหน่งประชาสัมพันธ์จำนวน สิบสี่ บริษัท ตำแหน่งงานว่างจำนวน สี่สิบ ตำแหน่ง เจ็ดสิบสาม อัตรา จำนวนผู้สมัครงานทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบหก คน แบ่งเป็นเพศชาย หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน เพศหญิง สามร้อยหกสิบสาม คน ผู้ที่คาดว่าจะได้รับการบรรจุงานจำนวน สามร้อยสี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดแปดสาม ของผู้ลงทะเบียนสมัครงาน
ภาษาอย่างเงี้ยภาษาตอนนี้ก็ถือว่า จำเป็นจำเป็นเป็นลำดับต้นๆเลยแหละเพราะว่าถ้าเราได้ภาษาเนี่ยการทำงานมันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็เพิ่มโอกาสเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งตอนนี้เนี่ยงานคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละที่จะต้องก็คือเทคโนโลยีการอีเมลพวก Microsoft Office พวกโปรแกรม เอ ไอ อะไรเงี้ยที่จะช่วยก็คือในสองสองทักษะเบื้องต้นเนี่ยก็คือเหมือนกับว่านอกจาก skill ที่เรามีจากการทำงานที่เดิมอะค่ะการที่เราภาษาเราได้ เทคโนโลยีเราได้สองตัวนี้ค่ะอย่างน้อยๆมาบวกกับประสบการณ์มันก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าตัวช่วยในการพิจารณาที่จะทำให้เรา ถึงแม้เราอายุเราอาจจะ มาประมาณนึงแต่ด้วยสองสามทักษะประมาณนี้ค่ะมันก็จะช่วยให้เราสามารถมีโอกาสในการพิจารณาเข้าสู่ตลาดแรงงานอีกครั้งนึงได้ค่ะ